หลังเลิกงานก็ มาดูแลเด็กๆแหละครับ ที่ชำไว้อีกที่หนึ่งนะครับ ไม่รู้ว่าจะเป็นหรือเปล่าเนาะ จะหลอกกินแต่หัวอาหารเฉยๆบ่ยังไม่รู้นะครับ นกใหม่นะครับ อายุกรงก็ดีหมดแล้วครับแต่ไม่มีเวลาฝึก ยังไม่เคยได้ฝึกดู ไม่รู้ว่าจะเป็นหรือเปล่า ค่ำแล้วก็จะเงียบเสียงหน่อยนะครับ หมดนี่จะเป็นให้ไหมเนาะสักตัว จะพอมีแววบ้างไหมเนาะสักตัวนี่ครับ
แล้วไปเช็คมานี่ ต้องจัดการแล้วไม่
เป็นให้สักตัวก็คงดีแหละครับ คัดมาจากป่าก็ว่ามีแต่เด็ดๆทั้งนั้นแหละครับ แต่ว่ายังไม่รู้นะครับยังไม่ได้ลองฝึกดูนะครับ ตัวฝึกแล้วก็พอมีอยู่นะครับ บรรยากาศยามเย็นครับผม ฝนก็ครึ้มๆมาอยู่นะครับเหมือนจะตกอยู่นะครับ เห็นเลี้ยงเยอะๆแบบนี้ไม่มีอะไรนะครับเลี้ยงหานะครับ เลี้ยงหาตัวที่มันจะเป็นนะครับ ไม่รู้ว่าจะเป็นหรือเปล่าสักตัวนะครับ กดติดตามด้วยนะครับผม ฝากกดติดตามช่องด้วยครับผม กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ อีกไม่นานคงจะมีคลิปเด็ดๆให้ดูแหละครับ เพราะว่าชำไว้เยอะ ฝึกแล้วก็มีครับบางตัว บางตัวก็ได้นกแล้ว บางตัวก็ยัง เยอะอยู่นะครับ ฝากกดติดตามช่องด้วยนะครับผม เดี๋ยวจะมีคลิปเด็ดๆให้ชมอยู่นะครับ อีกไม่นานเกินรอ สวัสดียามเย็นครับผม